ในสดุดีบทที่ 148 เป็นสดุดีที่เรียกร้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตยกย่องสรรเสริญพระเจ้าแบ่งเป็น2ตอนข้อที่ 1-6 เรียกร้องให้สิ่งที่มีชีวิตต่างๆที่อยู่เบื้องบนสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านั้นและเรียกร้องให้สิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงสมควรรับคำสรรเสริญข้อที่7ถึง14ก็เริ่มต้นบอกว่าสรรเสริญพระยาเวห์ฮาเลลูยาอย่างที่บอกนะครับ5บทสุดท้ายนี้จะเริ่มต้นด้วยฮาเลลูยาแล้วก็จบลงด้วยฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าจากฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระองค์จากที่สูง สรรเสริญพระเจ้าบรรดาทูตสวรรค์เอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้ากองทัพทั้งสิ้นของพระองค์หมายถึงเหล่าทูตสวรรค์เนี่ยจงสรรเสริญพระเจ้า ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จงสรรเสริญพระเจ้าดาวทั้งหลายจงสรรเสริญพระเจ้า ก็คือในตอนต้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเรียกบรรดาสิ่งที่อยู่ในท้องฟ้าในฟ้าสวรรค์เนี่ยสรรเสริญพระเจ้าฟ้าสวรรค์สำหรับคนยิวเนี่ยมี3ชั้น ถ้าเราเคยอ่าน2โครินธ์บทที่12ข้อที่2อาจจะแปลกๆว่าเปาโลบอกว่าข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งก็คือน่าจะหมายถึงเขาเนี่ยข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งเมื่อ14ปีก่อนเขาถูกรับขึ้นไปสวรรค์ชั้น3เอ้าสวรรค์มี3ชั้นเหรอคือตามความเข้าใจของคนยิวเนี่ยเขาจะเรียกอย่างนี้ก็คือว่าสวรรค์เนี่ยมี3ชั้นชั้นแรกก็คือชั้นอากาศทั้งหลายเนี่ยนะชั้นอากาศชั้นดวงดาวชั้นอะไรเงี้ยเรียกว่าสวรรค์ชั้นที่1ชั้นที่2เป็นชั้นฝ่ายวิญญาณก็คือที่ดาเนียลสู้กับ ไม่ใช่ มีคาเอลสู้กับเทพผู้ครองเปอร์เซียอะไรต่างๆเนี่ยหรือเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณนี่ก็เรียกสวรรค์ชั้น2ส่วนชั้น3หมายถึงสวรรค์ที่เป็นที่ประทับของพระเจ้า สูงสุดเป็นสวรรค์ที่พระเจ้าทรงประทับเป็นที่บัลลังก์ของพระเจ้า ดังนั้นสรุปสวรรค์มีชั้นเดียวนั่นแหละแต่ว่าคนยิวเขาเรียกเอาฝ่ายวิญญาณและเรียกท้องฟ้าว่าสวรรค์ด้วย ดังนั้นในผู้เขียนตอนนี้ก็เลยบอกว่าทั้งดวงดาวทั้งหลายแล้วก็ทั้งทูตสวรรค์ที่อยู่ในฟ้าสวรรค์จงสรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกเจ้าเนี่ยรู้ไหมเพราะพระเจ้าสร้างพวกเจ้าขึ้นมาดังนั้นจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าทรงบัญชาแล้วมันก็ถูกสร้างขึ้นดังนั้น สิ่งที่ถูกสร้างเหล่านี้จงสรรเสริญพระเจ้า ในข้อที่6บอกว่าพระองค์ทรงประทานกฎเกณฑ์ซึ่งละเมิดไม่ได้ให้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ทรงสร้างคือเมื่อพระเจ้าสร้างขึ้นมาแล้ว พระองค์จะประทานกฎเกณฑ์บางอย่างซึ่งละเมิดไม่ได้ ทุกอย่างมีกฎของมัน กฎในธรรมชาติเนี่ย ซึ่ง ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ยกเว้นพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นแล้วพอพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเราจะเรียกว่าสิ่งเหนือธรรมชาติซึ่ง พระองค์ประทานสิทธิพิเศษให้กับผู้เชื่อเนี่ยที่จะสามารถทำสิ่งเหนือธรรมชาตินี้ได้ แต่ถึงกระนั้นบางทีในพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าประทานอนุญาตให้ พวกมารซาตานวิญญาณชั่ว มีสิทธิที่จะทำบางอย่างเหนือธรรมชาติได้เช่นกันคือปกติมันจะเหนือธรรมชาติไม่ได้เพราะว่ามีกฎกติกาเอาไว้อย่างในวิวรณ์บทที่13ข้อที่5บอกว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้สัตว์ร้ายตัวที่2เนี่ยสามารถให้ลมหายใจแก่รูปปั้นรูปเคารพทำให้รูปเคารพพูดได้คือพระเจ้าทรงอนุญาตเนี่ยมันจึงสามารถทำให้เกิดสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าทรงกำหนดกรอบเอาไว้และไม่สามารถข้ามได้ยกเว้นพระเจ้าจะอนุญาต จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดส่วนในข้อที่7จนถึงข้อที่14ก็สรรเสริญพระเจ้าสำหรับ นอกจากบนท้องฟ้าแล้วสำหรับทุกสิ่งที่อยู่ในโลกจงสรรเสริญพระเจ้าเจ้าสัตว์ทะเลขนาดใหญ่เจ้าสัตว์ที่อยู่ในน้ำลึกไฟเอ๋ยลูกเห็บเอ๋ยหิมะเอ๋ยหมอกเอ๋ยลมพายุเอ๋ย จงสรรเสริญพระเจ้าบรรดาสิ่งเหล่านั้นยังทำตามคำบัญชาของพระเจ้าดังนั้นเราสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้า เหมือนบทเพลงโบราณโบราณนั่นนึกว่า เพลงนิ่งเถิดดวงใจท่อนหนึ่งบอกว่า นิ่งเถิดดวงใจคลื่นลมยังฟังบัญชาเหตุนี้ควรเราเชื่อฟังพระเจ้าดีกว่า นะ ไปซ้อมสักพักหนึ่งนะ <laughs> ลองได้ประมาณนี้บอกว่าขนาดคลื่นลมเนี่ยยังฟังเชื่อฟังพระเจ้าเลยดังนั้นพวกเราเนี่ยยิ่งสมควรเชื่อฟังพระเจ้าก็สอดคล้องกับพระคัมภีร์ในบทนี้แล้วก็บอกว่านอกจากทะเลสัตว์ทะเลต่างบรรดาภูเขาเนินเขาต้นไม้ทั้งหลายสัตว์ป่าทั้งหลายสัตว์เลื้อยคลานนกต่างๆเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด แล้วก็นอกจากสิ่งเหล่านี้บรรดาพระราชาประชาชนเจ้านายผู้ครอบครองคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเด็กทั้งหมดนี้จงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์สมควรที่จะรับคำสรรเสริญเยินยอพระสิริของพระองค์เต็มฟ้าสวรรค์ ดังนั้นจงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงทำให้ประชากร ของพระองค์แข็งแกร่ง พระองค์สมควรรับคำสรรเสริญ พระองค์เป็นที่สรรเสริญของบรรดาผู้ที่จงรักภักดีพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ วันนี้เราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าเราเห็นสิ่งทรงสร้างต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นและพระองค์ทรงครอบครองและควบคุมและเรารู้ว่านั่นคือพระเจ้าของเราและเรารู้ว่าทั้งหมดที่พระองค์ทรงทำนั้นน่ะพระองค์ทรงเมตตาเรามีพระคุณของพระเจ้าประทานให้แก่เราก็เลยมีฤดูกาลมีเหตุการณ์ต่างๆมีนกมีอะไรต่างๆท่านผู้จงรักภักดีต่อพระองค์เอ๋ยจงสรรเสริญพระองค์เถิด เราทั้งหลายผู้ที่อยู่ใกล้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าคนอื่นเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าและเขาไม่สรรเสริญพระเจ้าโอเคก็ช่างเขานะแล้วสักวันหนึ่งเขาจะสรรเสริญพระเจ้าแต่เราเนี่ยผู้รู้จักกับพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด